สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เรียกได้ว่ากำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว สำหรับอุปกรณ์ที่มีรูปร่างไม่ใหญ่โต แต่สามารถเข้ามาช่วยในเรื่องของความสวยงาม อีกทั้งยังเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกของรถมอเตอร์ไซค์ทั้งขนาดเล็กและบิ๊กไบค์ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงเจ้าสายถักเบรกนั่นเอง แต่คาดว่าหลายๆคนก็ยังคงไม่ทราบกันใช่ไหมล่ะครับว่า เจ้าสายถักนั้น แท้จริงแล้วมันมีประโยชน์อะไรบ้าง ที่ทำให้ชาวไบเกอร์เลือกที่จะเปลี่ยนกัน ซึ่งในวันนี้เราจะขอพาเพื่อนๆมาไขข้อข้องใจกัน ว่าแล้วก็อย่ารอช้า ตามมาชมกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเราต้องขอเตือนเพื่อนๆที่คิดจะซื้อสายถักที่ไม่ใช่ของแท้กันก่อนเลยนะครับว่า อย่าคิดที่จะซื้อมาใส่เพื่อเพิ่มความสวยงามเป็นอันขาด เพราะว่าในตัวสายถักนั้นจะมีหลอดทางเดินของน้ำมัน ซึ่งเป็นวัสดุที่มีเนื้อค่อนข้างแข็ง และไม่ยืดหยุ่นพองตัวตามแรงดันขณะบีบเบรก ในขณะเดียวกันก็มีโลหะถักร้อยพันอยู่ภายนอก เพื่อป้องกันการเสียดสี รวมถึงการควบคุมรูปทรงของสายข้างใน ความสม่ำเสมอของแรงดันน้ำมันเบรกที่กระทำจากปั๊มบนที่เราบีบหรือกด จะถูกถ่ายทอดไปยังอุปกรณ์ที่ถูกกระทำอย่างคาลิปเปอร์ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ซึ่งถ้าคุณใช้สายเบรกติดรถแบบที่เป็นสายยาง ลองกำเบรกให้สุด ในขณะเดียวกันก็เอามือกำสายเบรกไว้ด้วย จะรู้สึกได้ถึงแรงดันและการขยายตัวของสายเบรก ถ้าใช้สายยางที่หมดสภาพ มันก็ไม่สามารถทนแรงดันได้อย่างสม่ำเสมอทั้งสาย และแน่นอนว่าถ้าเราใช้สายถักที่ไม่ได้คุณภาพ หรือการประกอบปลายสายกับหัวต่อไม่ดี อาจจะมีน้ำมันเบรกซึมออกสู่ภายนอก นั่นหมายถึงการสูญเสียแรงดันเบรกที่จะไปกระทำต่อคาลิปเปอร์ ส่งผลให้ประสิทธิภาพการเบรกลดลง ต่อให้ใช้คาลิปเปอร์ดีเพียงใดก็ตาม แล้วทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนสายเบรกถักล่ะ แน่นอนว่าสายถักจากแบรนด์ดังๆ ก็จะมีเทคโนโลยีที่เป็นเอกลักษณ์ และได้คุณภาพที่แตกต่างกันออกไป แต่ส่วนใหญ่แล้ว ทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้รับการรับรองคุณภาพจากการใช้ในสนามแข่ง ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีดีกว่าระบบเบรกทั่วไป และในเรื่องของความสวยงามนั้น เราคงไม่ต้องพูดถึง เพราะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า เจ้าสายเบรกถักมันสามารถเข้ามาช่วยเพิ่มความโดดเด่นได้อย่างมากมายเลยทีเดียว ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ